คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ เฮ้ย นี่ครับอาหมุนตัวเยี่ยมเลย เฮ้ย เฮียจี้พยายามวิ่งหนีครับ ทางดำดงพยายามตาม เออไม่รู้ว่าใครตกใจใครเลยครับ เฮ้ย ใครเขาบอกมึงหล่อเนี่ย
จะไปไหน จะไปไหน
ไอเบล ไอเบล เส้นนี้ด่านเยอะมึง
ไม่ต้องห่วง
ทำไมอ่ะ
แค่เจอไฟทำทางกูก็จอดนอนแล้ว
มึงเป็นใครนะกูมาคุยกับมึงเนี่ย
จำข้าพเจ้าไม่ได้เลย
ใครอ่ะ
ข้าพเจ้าสอนรามไง
ใช่เหรอ
ใช่ข้าพเจ้าเองสอนราม
แล้วทำไมมึงไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
เป็นไงล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มี เรื่องนี้
เฮ้ย ชอบ
เดี๋ยวให้อีนั่นคุยให้เสร็จก่อนมึงกับกูค่อยเล่นนะ
แฟนคลับก็ตามมาแฟนคลับ
เออไปขับมา
ใช่ มันขับตามมา
ดูท่าแล้วน่าจะเป็นชั่วโมงเอาเบอร์ไปโทรคุยไหม
แป๊บนึงเขาชื่นชอบ
กูไม่ได้ว่าอะไรรอได้นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วนู่นนู่น
ไหนไหน
นี่แม่แถวหน้านี่ยกพวงหลีดมาแล้วนี่
เฮ้ย พวงมาลัย
พวงอะไร
โอ้โหแล้วดูนี่ไปไปให้ระวังระวังเอางี้กูฝากด้วยนะกูไปก่อน
ไปไหน
กูไปก่อน
รีบไปไหน
เออไปเถอะอยู่กับมันจัดการให้กูเดี๋ยวกูไม่ชอบผู้หญิงรู้ปะเนี่ย โอ้โห คุณนะครับขอบคุณ
ไม่
โอ้โห
ทำไม คนศรีราชาคนดีๆเขาไม่ค่อยชอบกันเหรอ เขาชอบแบบนี้เหรอ กูแล้วรักมันจริงๆอ่ะ
โอ้
นี่กูเห็นเขาถือรอมึงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะ อุ้ยเขาก็อึดกันมารอมึงอ่ะ แล้วรักมันจริงๆอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ยอด เวลาแล้วมั้ง ยาวทีนี้กูยาวแน่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดาวเบล
นั่น ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่ชอบแบบนี้จริงๆเหรอ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับชื่นใจมาก
เอาล่ะ
ชื่นใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็สัญญาถ้าเกิดว่ามาศรีราชาบ่อยๆเราสองคนจะพยายามสกปรกแบบนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องพยายามมาก
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพยายาม
เออ นั่งลงด้วยนะ
นั่งลงนั่งลง
นุ่นลิเกไม่ต้องเล่นแล้วเราถ่ายรูป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันที่สามสิบสามเอ็ดพี่น้องหาดวงน้ำพานะครับ
อีนุ่นไม่ใช่ศาลพระภูมิ
ศาลเจ้าพ่อเมือง ลงร่องครับพบกัน
จะเอาไม่กวักมือ
เอา
สองคืน
เอาอย่างนี้ก็เอามีการจัดท่าด้วย ขอบคุณครับ พี่สนุกไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ค่ะ
อ่า
เบลเบลนุ่น
นะ
วันที่สามสิบผมขอลูกนี้ครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ
เอาแล้วนะคุกกี้
ขอบคุณครับ จ้าจ้า เฮ้ย ลิเกเลิกตีสี่วันนี้ แน่มีจูนิ้วโป้งกดไลค์ มีกดไลค์ด้วยชอบอยากชอบ
ขอบคุณนะคะ
พระน้องนาง
เอาเลย
พระน้องนางเจ้าเอ๋ย
ไม่ต้องพนมนางอะ ไอ้บ้าตะลึง
ไม่เป็นการรังเกียจ
กูได้รางวัลเยอะด้วย
ขอบคุณครับแม่อ่ะเอาไปครับ ใครครับไปนู่นไปนู่นนู่นขอบคุณครับ
อ้าวรางวัลสองคนครับรางวัลมือ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณภาวนานิดนึงครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ไม่ได้
นู่นมาอีกแล้วนู่นมาอีกแล้ว
โอ้
มาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัล
อย่าช้าดิอย่าช้าแบงค์ม่วงด้วยอย่าช้า
โอ้โห ขอบคุณนะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ของน้องยุ้ย
ไม่เต้น ไม่นาน ก็ไม่ พลัง กันพัน
นี่นี่พอเดี๋ยวพุ่มพวง ขอโทษ อยากกลับบ้าน นี่พุ่มพวง
อายืนคู่กันดีให้เขาถ่ายรูปกันดี
อีกแล้วเมื่อกี้ยังถ่ายไม่พอ
เออ นี่ครับ ภาพนี้ขึ้นหน้าเฟซไทยขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ไม่ใช่ไข่ ข้าพเจ้าขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงจะได้ไหม
โอ้ได้ค่ะคุณพี่คุณแม่เขาอยากฟังพอดีฮะ
จันทรา ลอยแจ่มฟ้า ไม่เอาไม่เอา จังหวะนี้เก่าแล้ว จังหวะนี้คนดูเคยดูแล้วเอาจังหวะใหม่เลย ให้คนศรีราชาเลยนะ จันทรา ลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา ทาง จันทร์คนเก่าเล่าว่า อยากตาทำหน้าสองคน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้ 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 หายดีนะเซฟไว้ได้ โอ้
โง่
มันเล่นเรื่องนี้บ่อยๆไส้เลื่อนถามหาคุณแน่ พระน้องนาง หันหน้ามาคุยกัน
ไม่ ไม่ชอบหน้า ไม่
หน้ามาคุยกัน
ไม่ ไอ้ไอ้ทะลึ่งไอ้ทะลึ่งไปไปไปไอ้หมาเหม็น มันคันไหม มันมันคันไหมทุกคนมองให้หน่อยว่ามันคันไหม หนูไม่หนูไม่ชอบอ่ะ
หันหน้ามาคุยกัน
ไม่ชอบ
หันหน้ามาคุยกัน
พี่ตกอะไรมา
อุ้ยคันนะคันนะ อุ้ยคันจริงๆอุ้ยคันจริงๆหันหน้ามาคุยกัน
พี่ ตีนเหรอ
ป้าใครจะไปเล่นของต่ำอย่างนั้นน่าเกลียด
มันเหม็นอ่ะ
ไม่มีอะไร
พี่ตกอะไรมา
ก็ไม่ได้จบอะไรสักหน่อยนี่ หันหน้ามาคุยกัน
เอาแหละคุณพี่
จ๋า
ถ้าอยากเห็นหน้าน้องเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วน้องหันหน้าไปพี่หอมหอมแก้มน้องเลยนะ
หันมาเดี๋ยวล็อกคอหอมแก้มเลย
ได้
เร็วๆ
เว้ยพี่ มันกินอับอ่ะ
มันก็อาบไปสิมันเล่นในโดมมันก็อาบไปหน่อย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
หนึ่ง เอาเลย สอง อ่ะทีนี้นะถ้าหนูถ้าหนูพูดว่าสามปุ๊บวิ่งแนบเชื่อหนูไหมอ่ะ สามเอามันไปแล้ว
เอาเรื่องคู่ครับ เดินทางกันไปอย่างไรครับ เอา เฮ้ พยายามวิ่งหนีแล้วนะครับ นางก็พยายามวิ่งตามนะครับท่านผู้ชม ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง